ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ทหารของกองพันพัฒนานะครับ ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ลงพื้นที่ช่วยพี่น้องประชาชนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงและอพยพ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งปรากฏว่านะครับ มารอบนี้พื้นที่บ้านลุง ขออภัยนะครับบ้านหลุงตำบลสระจระเข้ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาก็มาประสบปัญหา น้ำไหลเชี่ยวเข้ากลางหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก พี่น้องประชาชนหลายคนต้อง อพยพหนีออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัยไปอยู่ในยังที่สูงครับ สำหรับมวลน้ำดังกล่าวนะครับก็เป็นมวลน้ำที่มาจากหนองงูเหลือมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับช่วงปลายเดือนกันยายนนั้นถูกน้ำซัดพังเสียหายจน เรียกได้ว่าอ่างแตกแล้วก็ทำให้น้ำ ไหลหลากท่วมหมู่บ้านพี่น้องประชาชนตั้งตัวแทบไม่ทันนะครับในรอบนี้นะครับน้ำก็มาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าอ่างดังกล่าวยังไม่ได้ทำการซ่อมแซมซ่อมแซมจนเสร็จสมบูรณ์นะครับทำให้เมื่อมีฝนตกหนักติดต่อกัน เป็นเวลาหลายชั่วโมงน้ำก็หลากท่วมอีกครั้งหนึ่งตามภาพอย่างที่เห็นนะครับสร้างความเดือดร้อนเป็นบริเวณกว้างให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมณวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เรานำมาให้ได้ชมกันครับให้ได้รับรู้รับทราบถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ